เอาละทุกคนหลังจากที่ผมอัดคลิปไปเมื่อกี้นี้ แต่ใช่ผมลืมเปิดไมค์ใช่แล้วอนาถามากอนาสุดๆเลย แถมหัวใจผมก็เหลือสองดวงก็ด้วย และใช่ไอภาษาที่ผมเรียนไปเมื่อกี้นี้ก็คือรัสเซีย ซึ่งเป็นอะไรที่ทรมานกระจิกกระใจผมมาก แต่ถามว่าผมจะเรียนต่อไหมเออจัดไปครับ เอาแค่หัวใจหมดพอนะ
Дверь. Магазин. Магазин. Тарелка. Такси. Магазин.
โอ้ถูกทำไมอ่ะ
Это
Школа, школа.
Школа.
Школа или อะไรวะ
Театр.
เจ้าเออจะบ้าตายเรียนเมื่อกี้นี้จากห้าดวงเหลือสามดวงไม่ใช่สอง
Школа.
Школа, школа.
Или.
Или.
Пицца.
Пицца.
Тарелка.
Тарелка โอเค Моя.
Моя.
Моя сестра.
Сестра.
Сестра. จำคำเยอรมันและนำมาพูดเจริญพรหรือญาติโยมทั้งหลาย วววววเอาไม่คล่องไหมโอเคนะครับผมเราต้องใจเย็นๆนะภาษารัสเซียคือภาษาที่ต้องใช้ความใจเย็น
Тарелка на месте. Тарелка. На. Тарелка на месте.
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 ถูก ผมยังไม่ผิด Мой.
Мой.
Мой дом.
Дом.
Мой дом в
Городе.
Городе.
Да, Бостон далеко.
Бостон is far away ผมจำได้ далеко.
Она в школе.
Она.
Она. Она в школе.
В.
Она в школе.
Она в школе.
Живет.
Школе อันไหนวะ
В школе. Она в школе. В школе.
นั่น ผม
Где магазин?
ว่าเลยถ้าผมไม่ตบไปนะอื้อหือถ้าผมไม่ใส่ไปนะเขาว่าอยู่ทำไมมันถึงมีคำว่า school ทั้งที่แบบทุกคนแบบแทบไม่ได้ยินใช่ไหมคือถ้าใครได้ยินหรือไม่ได้ยินก็บอกผมหน่อยนะคือแบบใช้ sense ล้วนๆรัสเซียคืออะไรกันหนอผมไม่เข้าใจWhere is the
Где? Магазин.
Magazine ใช่ปะไม่มั่นใจบอสตันบอสตัน
Бостон.
บอสตัน
Город.
Город บอสตัน Город อเมริกา
Америки.
โอเคได้10ข้อรวด เป็นไปได้ไงวะน่ะ
Моя сестра в театре.
My sister is in
Театре.
the เฮ้ยอย่าใส่ดิสถูก
Она в школе?
Она в школе
В школе.
น่นผมไม่หลงกลหรอก
Где Минск?
Where is the ขอก็ดิ
Минск.
Means where is
Катя не живет в городе.
ฮะ
Катя не живет в городе.
ฮะขออีกรอบหนึ่งสิ
Катя не живет в городе. Живет в городе.
เฮ้ยโคตรยาก
Нет, это школа.
โอ้โอเคผมขอไม่พูดกัน แล้ว
Нет, это школа.
No this is a school ขอร้องถูกอ่ะ
Дима живет в городе.
ยังมีต่ออีกเจริญพรเลยโยมทั้งหลายดีมา
Живет.
live in
Городе.
the city city อะไรคือ city
Камень не на месте.
เนี่ย
Камень.
stone กามิน
Камень не на месте.
กามิน
Не.
Not
На.
is not เออ
На. На.
In
На. Месте.
misty place ไม่สิ
Месте.
In the wrong เฮ้ย
На.
Stone is not in place ฮะ
Месте.
Stone the stone is not in its place the stone
Камень не на месте.
The stone is not in its place <laughs> เกือบดับจะกลับมาได้ โคตรยากเลย อะไรวะนี่ <laughs> จะตาย ขอบคุณที่รับชมนะครับผม See you again นะอยากให้ผมทรมานต่อ ภาษาหน้าผมจะเอาเป็นภาษาอะไรดี ชีวิตผม